ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ທັກທາຍສະບາຍດີ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ. ທັກທາຍສະບາຍດີຍາມເຊົ້າເນາະ. ມື້ນີ້ອາກາດເປັນສີຄຶ້ມໆເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ວ່າແຕ່ມື້ນີ້ເນາະ ມື້ວານນີ້ກະຄຶ້ມຄືກັນເນາະ ຄືຝົນຊິຕົກນີ້. ທາງເມືອງນະຕົກໄດ໋ມື້ວານນີ້ພີ່ນ້ອງ ທີມງານເຮົາເຂົ້າໄປເຮັດວຽກໃນເມືອງ ສຸຄົນວ່າຝົນຕົກແຮງເລີຍໃນເມືອງ ແຕ່ວ່າທາງບ້ານສະແຫຼບໍ່ໄດ້ຕົກເນາະ ຄຶ້ມເບິດມື້ເລີຍມື້ວານນີ້. <laughs> ມື້ນີ້ສະແຫຼກະຊິພາພີ່ນ້ອງ FC ໄປຊົມບັນຍາກາດງານໝັ້ນເນາະ ງານໝັ້ນຄົນບ້ານດຽວກັນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເອົາເມຍຕ່າງບ້ານ ເມຍໜ້າຊິຄົນເຊໂນພີ່ນ້ອງ ຄັນສະແຫຼຟັງບໍ່ຜິດເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມີຫຼາຍງານເນາະ ຄົນງານໝັ້ນ ງານໝັ້ນຂອງບິລລີກະມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າພໍ່ໃຫຍ່ເພິ່ນໄປນະ ຊຸມເພິ່ນໄປແຕ່ເຊົ້າ ເມຍຕ່າງບ້ານຄືກັນເນາະພີ່ນ້ອງ ແຍກກັນໄປກັບພໍ່ໃຫຍ່ເພິ່ນກວມສະແຫຼ. <laughs> ສ່ວນແມ່ຍາປ້ອງນະ ເພິ່ນຂຶ້ນໄຮ່ເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຂອງຊຸມບິລລີຈຸເພິ່ນໄປແຕ່ເຊົ້າໂພດ ສະແຫຼຕື່ນສວຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍຄົນບ້ານດຽວກັນເນາະ ແຕ່ວ່າກໍເອົາເມຍຕ່າງບ້ານເນາະ. ເອສພາໄປຊົມບັນຍາກາດເນາະພີ່ນ້ອງ. ມີຄຶ້ມຟ້າຄຶ້ມຝົນຄືເກົ່າ ມື້ວານນີ້ກໍຄຶ້ມແບບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າກໍດີຄືກັນເນາະ ອາກາດມັນເຢັນ ມັນບໍ່ຮ້ອນເນາະພີ່ນ້ອງ. <laughs> ຕົກກໍດີຄືກັນເນາະພີ່ນ້ອງ ຕົກຫ້ຳມັນເນາະ ທີ່ວ່າປູກໃໝ່ແລ້ວແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນສະແຫຼປູກແລ້ວແລ້ວ ຍັງແຕ່ສ່ວນອັນທີ່ວ່າຖາງໄມ້ຂ້າງໆອອກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ແມ່ຍາປ້ອງ. ບາງເທື່ອເພິ່ນກໍຊິປູກຖົ່ວດິນໃສ່ເພິ່ນວ່າ ບາງເທື່ອກໍຊິປູກໝາກແຕງໝາກໂມໃສ່ ຄັນແມ່ນດຸກໍຊິໄປຂຸດຄວາຍຕູນປູກໄປນຳເທື່ອລະໜ້ອຍເພິ່ນວ່າ ຄັນວ່າບໍ່ມີເວລາແລ້ວກໍຢ່າ ຖ້າປູກໝາກໄມ້ ໝາກແຕງໝາກໂມໃສ່ເພິ່ນວ່າເນາະພີ່ນ້ອງ. <laughs> ດຽວເຮົາຊິໄປພໍ້ກັນຢູ່ພຸ້ນອີກເທື່ອເນາະ ດຽວໄປລົດໃຫຍ່ນຳເຂົາເຈົ້າເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງ <laughs> ຂຶ້ນລົດ <laughs> ທີມຍິງ ກຳລັງຊິຖາມວ່າເອີຫຼີບໍ່ຄັບ
ມາແລ້ວມັນຄັບ
ໄປ ມັນມາຄ່ະ ໃຫ້ເຈົ້າຂັບແລ້ວ.
ໂອ້ ລະວັງ ລະວັງ ພະຍານຕີນລົດຕົກອັນນີ້ນະ ເອົາໄວ້ທາງນັ້ນແຫຼະ.
ຄຶ້ມເບິດມື້ຄືວານນີ້ ຝົນຊິຕົກ.
ປາກກາງອາຍຸດຽວຄັນນີ້ບໍ່? ມັນບໍ່ໄດ້ບໍ່ວ່າ
ບໍ່ ຄັນບໍ່ຈອດລົດ.
ແມ່ເຫັນຜົວບໍ່ລົງເມືອ ມາແລ້ວກິນເນາະ ເມືອແລ້ວ.
ໄປແລ້ວກໍບໍ່ຢາກມາ ຄັນມາແລ້ວກໍບໍ່ຢາກເມືອ.
บ่ได้บ่ให้บ่ได้
ดูทางอยู่บ่อีเพิ่นทาง ลงหลุม
บอก
ลงหลุมเด้อพี่น้องมื้อนี้ไกลฮอดแล้ว
ถ้าไปหน้าตัวยัง
หลี
เนี่ย
ดีกว่านี้บ่ยากกันนะ เสียลงในหันบ่ได้บ่
ไก่บ่อยู่อ้วมเขาไปทางใน
เฮ้ยม่วงเฮ้ย
ไก่เซโนมาอีกเนาะ
ม่วงเฮ้ย
อืมตัวม่วงค่ะ เพื่อนมีม่วงบอกว่า
ม่วงมันบ่
เพื่อนมีม่วงม่วงอยู่บ่
เฮ้ยม่วงเด้ซุ่มนี่
เด้สุมอันนี้เขาว่า
นี่ของมะขามผมก็ลาย
ส่วนเขาว่าเอาอะ
มีคนมาค้าม
เฮ้ยม่วงเพื่อนกันหลายได้
ต้องใช้คำว่าหลอดนะให้เจ้าอะ นี่ค่ะมันสิได้เมียเนาะ
มาอยู่ไก่แท้เนาะฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วโอ้ไก่เซโนมาอีกแล้วพี่น้องมาใกล้ๆ บ้านเพียงก่อก็จะเอิญนะ บ้านเพียงก่อ
จ้า
บ้านเพียงก็จะเอิญนะ ทีมงานบ้านหวยเฮาเนี่ย ที่หลับสาพี่น่ะปรากฏว่าบ้านเขามาเต็มแล้ว
ได้คือว่าลงไม่ดี
ก็จะยังพอบ่ทางใน
นี่ก่อนได้เฉย
โอเคอยู่ทางในนะพี่น้อง
มันเด้ใช่ สีแดง
พูดได้เลยจะบ้านะพูดได้ ซื้อเรื่องว่าจะบ้านะ จะบ้าปอกเหรอมึงรีกัน เบื้องซ้ายเบื้องขวาบ่
แล้วก็จะมาเดินหน้านะ
จะบ้าอยู่เนาะพี่น้องจะบ้าเสือค้านะพี่น้อง
หน้าประมาณ4 เฮกตาร์ เฮ็ดเบิด
ใครอยู่ไอ้นกเลยเห็นหน้าเก่งอยู่น่ะ
มันก็สิเฮ็ดบ่ท้องมันก็สิป้าเรียบร้อย
โอ้ยสัปดาห์ว่า
ไปเบิ่งบอลเลยเที่ยงน่ะ ไปเบิ่งเที่ยงอะไรบอลเลย
ย้อนมือเห็นหอดเหือนแล้ว
สัปดาห์ว่าปั๊บไทยในเด้อปั๊บบ่เป็น
ผิวขาวแห้งอ่ะนี่นี่เบิ่งทรง พี่น้องซื้อปลาหมึกมาแต่บ้านปลาหมึกแห้งอันนี้ก็เคยนะเคยบันหวยนี่เป็นคนบันหวยเองอายุเมียมันไก่บังหลี
บ่ค่อยอยากปานใดนะช่วงนี้
ลูกชายมีไงเล้าเด้อผู้ใดเห็นโอ้คลิปแรกแม่ใหญ่เล้าได้อแบบเรามี FC หลายเด้อแม่ใหญ่เล้าคลิปแรกเราพาไปหาเห็ดปวก
ได้บ่
แหลมเลย
คลิปเริ่มต้นเฮ็ด YouTube แรกๆนะลาวได้พาไปขุดอันกินนาเห็ดเพาะเห็ดปวกนะ
เสียเมาดีกว่า
ใส่กากของแม่ใหญ่เล้าพี่น้อง
นี่ไงเพิ่นสิเสียบก็ดีโอ้ย
เฮ็ดแหลมๆดีกว่า
เนี่ย
สองผัวเมียจุเพิ่นน่ะ มาแอนออนนะไอ้ลิงอะไอ้พลอย
ปิ้ง
ตัวเอิบแล้วเฮ้ยตู้ฮะน่ะ
ก็เจ้ายังบ่ทันละเว้าแล้วทั้งนั้นเฮาบ่กล้าเข้าไปท้าก็อยู่นอกท้า ก้งม่วงหลายเด้อนี่
เดี๋ยวเด้อผูกแขนกินปลาหมึกว่าแต่บ้านให้เรา
ก็ถือกินได้เลย
ปลาหมึกข่อยก็ซื้อมาแต่
ก็ถือกินได้เลย
บ่ค่อยยาวแล้ววะ
บ่
หนาอยู่มันยาวไป
บ่ดังไอ้กลัว
เพียงจะเรียตรงเผาควันมันบอกให้ บุชุบบุชีเท
ลีนพาเอา
โอ้ยมันจีเลยมันอยากกินข้าวมันถิ่มลงขี้เถ้าอาหารนี่
ลมควัน มันจะเอิบแล้วมาได้นะ
เจอเคยเขาไปไหนล่ะ
เอิบตัวนึงแล้วมันบอก
เอาแล้ว
คือแล้วฝนสิตกคำหัวล่ะสมพ่อไอ้นุกเราเฮ็ดอลีพวดมันจังคือสองมื้อนี่
แปลกอันนั้นแล้วถามอยู่ว่าโอ้ยเอาลีหมดนุก
ยาแก้วถามน่ะ
โอ้ยมาบ่โตแล้วว่ะบัดนี้ อะไรอย่างเนี้ย
เอาลีแล้วมนุษย์เนี่ยนะครับ สงสัยโอ้มันนี่หลายเทื่อแล้วเอาอีลีแล้ว
คือแบบ
<laughs>
อะไรอะ
เริ่มโมเสือนะมึงจะเอานี่บ่เอา
นี่อ่ะค้างไปพี่มาค้างพี่
ที่ได้ไพ่หยาเรื่องลูกเบิ่งเอาแล้ว
โอ้เนี่ยมังลีค้างน่ะ
แบะลาย
มาทานเนาะ
เดี๋ยวตัวก็มาค้างพี่นี่กายแซน
แบะลายนี่เลย
มันคิ้วดิ เออมาค้างพี่
พอดีกินเลยแบะลายนี่วะ
เออดิ
บ่ได้มาไกลได้นะมาจากทะเลบ่ได้
พลิกแบบตัวพลิกแบบเมื่อกี้นะเออ ขี่อันรถขามคล้องบ่ได้มาแล้วมาแต่ไส
สู้แล้วยังไงก็ได้
แม่นส
นี่นะแบะขึ้น
แม่นมาตะเวียดบ่ <laughs> บ่แม่นมาตะเวียดบ่
ขับรถมาเซนูแล้วจูแบะกินแล้วกูก็ได้มัน
เวียดนามก็
สู้กูเด้อหน้านะ
สู้แม่น้ำลี
หน้าเหี่ยวนะ
เจ้าบ่าว
บ่ปลอม
ส้มอ่ะ
บ่าวปลอมเด้โอ้อีกประมาณบ่เท่าพ่อเท่าใดมื้อมันก็เป็นบ่าวแท้แหละ
คันดองเนาะนะเนาะ หนามันใหญ่เลย
ของแท้ไม่ต้องรอนานวะ
ก็เอาจะเข้าบ่ให้พลาดมันสิบ่จับน่ะ
เนี่ยได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวไปผ่าได้ไหมพี่ไอ้เนี่ยนะ
ผ่านแห่งร้ายก็เจ้าตื่นนะ
แม่ก็จะยานใบมันหล่น
สิสู้กะลิตะมุนหั่น ใกล้แล้ว
มันโหดเฮ้ย
ซื้อมาแต่บ้านนะพี่น้องก็เลยเอามาปิ้ง
ครับซุปอ่ะ
ข้ามหวานบ่ถามมึงดู
หวานแล้วสมเปิม
เอ้ยมะลิมันกินบ่เหลือด้วยสมหวานก็มันกินได้เบิด
สุกเลย
ค่อยยาวมาได้กูก็ชอบเนี่ย สัตว์ สร้างบ่อยเหลือเสือบ่อยมุดนี่
ไปสาวอยู่ทาง
ซื้ออะไรมาจ้างเลยเอาตัวละซิมด้วยพิสูจน์มึงด้วยให้มะลิซิมก่อนมียาพิมพ์ลิตายก่อน
บ่ยามตัวนั้น
สุกอยู่
แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ย
คิ้วควันไฟมันโถว่าจังเนี่ย
โอ้ย
ข้าววะ
เปิ๊บ
ค่าเดียวเบิด
ตัวนี้เปิ๊บมันจะง่ายน่ะ เด็กพวดง่ายน่ะ
ค่าเดียวเบิด กินปลาหมึกพี่น้อง อาจารย์ยังบ่ทันละแล้วเวียกทางในเนาะพี่น้องเฮาอยู่ทางนอกท่า บ้านแม่เขาเจอน่ะ เชโนนาคำบ่ บ่จักชื่อว่าให้เจ้าเห็นฝายก่อน เชโนนาคำบ่พี่น้องเจ้า บ่กล้าไปถ่ายเขาเจ้าข้างในเนาะ ยืนถ่ายข้างนอกค่ะ จะมาเบิดแล้ว เออเลี้ยง มึงจ้ะ มึงดู มึงดู ซองมึงดู นี่พี่น้อง พามาเบิ่ง เจ้าบ่าวเจ้าสาว งานหมั้นกันเนาะ หมั้นก่อนแต่งจ้า บางคนก็แต่งเลยเนาะ พาเบิ่งหน้าเจ้าบ่าวพี่น้อง เจ้าบ่าวก็หันหลังใส่เฮาเลย นี่หน้าเจ้าบ่าว
บ่แลกไว้บ่ บ่แลกไว้บ่ บ่แลกไว้ บ่แลกไว้ ลูกมา
เซโนนาคำบ่พี่น้อง เขาเจ้าเอิ้น บ้านเซโนนาคำบ่ <laughs> อุ้ย จะฮอดชื่อบ้านบ่เห็นฮอดป้ายบ้านนะ ลืมถามเจ้าบ่าวอะพี่น้อง บ้านเพิ่นเกาะ บ้านเพิ่นเกาะหลอน
กลางโพสี
กลางโพสี
กลางโพสี กลางโพสี
บ้านกลางโพสี โอ้ บ้านเสียพร้อมนะพี่น้อง ให้เมื่อ
ยังจะขู่
แสดงว่าบ้านเฮามันหลายเติบเลย เฮามาจะเต็มเต็นท์เขาเจ้า งานหมั้นเนาะพี่น้อง มันสแลถ่ายเบิ่งบางตอนบางช่วงเนาะ แล้วเจ้านายอยากก็จะเปิดเพลง มันสิถ่ายบ่ได้
ຕໍ່ມາສາວແຫຼກໍຊິພາມາຜູກແຂນໃຫ້ເຈົ້າບ່າວເຈົ້າສາວນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຢາກເຫັນໜ້າເຈົ້າບ່າວນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ <laughs> ພາມາເບິ່ງ <laughs> ບໍ່ແມ່ນງານໝັ້ນສາວແຫຼເດ້ ບາງຄົນ FC ກໍຊິຕື່ນວ່າ ໂອ້ຍ ສາວແຫຼໝັ້ນແລ້ວບໍ່? ບໍ່ແມ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ງານໝັ້ນຄົນໃນບ້ານເນາະ ເພິ່ນເປັນລຸ້ນອ້າຍ ລຸ້ນດຽວກັບຊຸມຈຳໂບ້ເນາະ ຕ່າງແຕ່ວ່າຊຸມສາວແຫຼເຄີຍຫຼິ້ນເຄີຍກິນເຄີຍໄປນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງ ກະມານຳດຽວກັນເນາະ ກັບຊຸມອ້າຍຊຸມເອື້ອຍ ຂີ່ລົດໃຫຍ່ມາເນາະນີ້ ມາຜູກຄໍຕໍ່ແຂນໃຫ້. ຊ່ວງນີ້ງານດອງກະຊິຫຼາຍເນາະ ທາງບ້ານສາວແຫຼ.
ພີ່ນ້ອງ ກໍຈະເປີດເພງທາງນັ້ນເນາະ ສາວແຫຼກໍເລີຍຊິມາຈົບຄລິບທາງນີ້ເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າ งานหมั้นผูกคอต่อแขนแล้วก็จะกะมากินฉลองกันเล็กน้อยเนาะ ซุมสาวแหล่กะอยู่นำเล็กน้อย จักหน่อยกะออกเมือเนาะพี่น้อง งานหมั้นคนในบ้านนี่เนาะ <laughs> โอ้ พี่น้อง สຽງເພງເຂົ້າຄລິບ <laughs> บางมื้อก็ลงคลิปสองเทื่อ คลิปเดียวนะพี่น้อง มันติดเนาะ มันอันนี้ เฮาต้องได้แก้ใหม่เนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวแหล่สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจสาวแหล่เฮ็ดคลิปต่อไปนี้เด้อ บ๊ายบาย